ณกรุงเทพมหานครที่เต็มไปด้วยแสงสีและความเร่งรีบ มีนักธุรกิจคนหนึ่งที่ชื่อว่านบ เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการธุรกิจ แต่วันหนึ่งโชคร้ายก็มาเยือน เมื่อเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ บริษัทของนบล้มละลาย และเขาสูญเสียทุกอย่างที่เคยมี ทั้งเงินทองและชื่อเสียง นบรู้สึกหมดหวัง ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ในที่สุดเขาตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด บ้านพ่อแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้าน นบพบว่ามีพันธุ์ข้าวโพดของพ่อที่เก็บเอาไว้เป็นจำนวนมาก และรถไถเก่าๆหนึ่งคัน นบตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยการปลูกข้าวโพดและทำธุรกิจขายข้าวโพดต้ม แม้ว่าเขาไม่เคยทำการเกษตรมาก่อน แต่เขาก็ตั้งใจศึกษาและฝึกฝนอย่างเต็มที่ นบทำงานหนักทุกวัน ตั้งแต่เช้ายันเย็น ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก นบใช้รถไถเก่าๆของพ่อในการเตรียมดิน และเริ่มปลูกข้าวโพด เมื่อต้นข้าวโพดเติบโตขึ้น เขารู้สึกภูมิใจ และข้าวโพดของเขาก็มีรสชาติที่อร่อยและคุณภาพดี เขาเริ่มนำข้าวโพดไปขายที่ตลาดในหมู่บ้าน และได้การตอบรับอย่างดีมากๆ นบไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาตัดสินใจขยายธุรกิจด้วยการเปิดร้านขายข้าวโพดต้มในตัวเมือง ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น ข้าวโพดต้มของเขาได้รับความนิยมอย่างมาก ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างชื่นชอบข้าวโพดต้มของเขา ธุรกิจของนบได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง นบรู้ว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากเงินทองมากมาย แต่เกิดจากความตั้งใจและความอดทนในการทำงาน เขารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้กลับมาทำงานที่บ้านเกิด และได้สร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเอง เวลาผ่านไป นบกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอีกครั้ง เขาได้เรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ได้ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ เขาไม่เคยลืมว่าความสำเร็จในวันนี้เกิดจากความพยายาม และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ นบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านเกิด ทำธุรกิจที่เขารักและได้สร้างคุณค่าให้กับชุมชน เขาได้สอนลูกหลานว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต อย่ายอมแพ้ และจงมุ่งมั่นทำงานด้วยความตั้งใจ และนี่คือเรื่องราวของนบหนุ่มนักธุรกิจที่เคยล้มละลาย แต่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ด้วยความตั้งใจและความอดทน เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและสร้างความสำเร็จได้ใหม่ได้อีกครั้ง